หน่วยต้นไม้
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้กลับมาพบกับครูหมวยเช่นเคยนะคะ ในสัปดาห์นี้เรายังอยู่ในหน่วยต้นไม้กันนะคะเด็กๆ ในวันนี้คุณครูจะพาเด็กๆ ไปเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่อง การปลูกต้นไม้ และการดูแลต้นไม้กันนะคะเด็กๆ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว ก่อนที่เราจะไปเรียนกัน คุณครูมีเพลงสนุกๆ มาให้เด็กๆ ได้ขยับร่างกายกันในตอนเช้าด้วยนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไป ฟังเพลงและขยับร่างกายตามเพลงกันได้เลยค่ะ
เหล่าพืชพันธุ์ไม้ ดอกใบ สดสวย รากลำต้นด้วย ดูแล ให้ดี พรวนดินรดน้ำให้เขียวขจี เราจะได้มีผลไม้กินเอ่ย เหล่าพืชพันธุ์ไม้ ดอกใบ สดสวย รากลำต้นด้วย ดูแล ให้ดี พรวนดินรดน้ำให้เขียวขจี เราจะได้มีผลไม้กินเอ่ย
เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ เด็กๆ ได้ขยับร่างกายตามเพลงกันไปแล้ว สนุกกันไหมคะ คราวนี้คุณครูหมวยจะพาเด็กๆ ไปเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่อง การปลูกต้นไม้และการดูแลต้นไม้กันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้พร้อมกันได้เลยค่ะ
การปลูกต้นไม้ ต้องเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมก่อนนะคะ อุปกรณ์มีดังนี้ พลั่วตักดิน ดิน กระถาง ต้นไม้ เมล็ดพืช และบัวรดน้ำนะคะ การดูแลต้นไม้มีดังนี้นะคะ พรวนดิน นำเมล็ดมาปลูก รดน้ำ ใส่ปุ๋ย และรอให้ต้นไม้เจริญเติบโตงอกงามนะคะ
เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับการปลูกต้นไม้และการดูแลต้นไม้กันไปแล้ว วันนี้คุณครูหมวยยังมีเกมสนุกๆมาให้เด็กๆได้เล่นกันด้วยนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเล่นเกมพร้อมกันได้เลยค่ะ
น้องๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าน้องๆพร้อมแล้ว เราไปเริ่มเล่นเกมกันได้เลยค่ะ จงหารูปภาพที่ไม่เข้าพวกค่ะ หมดเวลาค่ะ คำตอบที่ถูกต้องนะคะ คือข้อคอควายนะคะ จงหารูปภาพที่ไม่เข้าพวกค่ะ หมดเวลาแล้วค่ะ คำตอบที่ถูกต้องนะคะ คือข้อคอควายนะคะ จงหารูปภาพที่ไม่เข้าพวกค่ะ หมดเวลาแล้วค่ะ คำตอบที่ถูกต้องนะคะ คือข้อขอไข่นั่นเอง จงหารูปภาพที่ไม่เข้าพวกค่ะ คำตอบคือคอควายนะคะ จงหารูปภาพที่ไม่เข้าพวกค่ะ คำตอบที่ถูกต้องนะคะ คือข้อกอไก่นะคะ จงหารูปภาพที่ไม่เข้าพวกค่ะ คำตอบที่ถูกต้องคือข้อกอไก่นะคะ จงหารูปภาพที่ไม่เข้าพวกค่ะ หมดเวลาค่ะ คำตอบที่ถูกต้องนะคะ คือข้อขอไข่นะคะ จงหารูปภาพที่ไม่เข้าพวกค่ะ คำตอบที่ถูกต้องนะคะ คือข้อคอควายนะคะ จงหารูปภาพที่ไม่เข้าพวกค่ะ คำตอบที่ถูกต้องคือข้อกอไก่นะคะ จงหารูปภาพที่ไม่เข้าพวกค่ะ คำตอบที่ถูกต้องคือข้อขอไข่นั่นเอง <laughs> เดี๋ยวไปข้อถัดไปเลยค่ะ จงหารูปภาพที่ไม่เข้าพวกค่ะ รูปไหนคะน้องๆ คำตอบที่ถูกต้องนะคะ คือข้อคอควายนะคะ เก่งมากๆเลยค่ะ
เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ เด็กๆเล่นเกมกันไปแล้วสนุกกันไหมคะ คราวนี้คุณครูจะพาเด็กๆมาทบทวนความรู้เกี่ยวกับการปลูกต้นไม้ การดูแลต้นไม้กันนะคะเด็กๆ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเรามาทบทวนความรู้พร้อมกันได้เลยค่ะ การปลูกต้นไม้นะคะ เด็กๆต้องเตรียมอุปกรณ์ให้ครบกันก่อนนะคะ อุปกรณ์มีดังนี้ค่ะ พลั่วตักดิน ดิน กระถาง ต้นไม้ เมล็ดพืช และบัวรดน้ำนะคะ การดูแลต้นไม้นะคะเด็กๆ ขั้นตอนที่1 เด็กๆต้องพรวนดิน และใส่เมล็ดพืชลงไปนะคะ ขั้นตอนที่2 เด็กๆต้องรดน้ำนะคะ ขั้นตอนที่3 เด็กๆใส่ปุ๋ยให้ต้นพืชของตัวเองนะคะ และขั้นตอนที่4 เราดูการเจริญเติบโตของต้นไม้นะคะ ท้ายคลิปนี้คุณครูฝากให้เด็กๆ อย่าลืมดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเองด้วยนะคะ ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์บ่อยๆนะคะเด็กๆ และกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ